แดด
อ่าแดดออกแล้ว
อุ้ย
อ่ะแม่
ทำไมอ่ะ
เอาเข้ามาในร่ม พาออกมาเล่น
จะไม่เอาหมวกว่ะ รำคาญหมวก
ดีดขาแบบ เลย
ถูกรถมาปล่อยที่สามร้อยยอดนะ ที่ปราณเลยนะ
รถมีอาการยังไงบ้างครับป๋า
รู้สึกเหมือนแบนไหมมันตรงไหม
ยังไงดีป๋า
เออ
มองอะไรอ่ะ น้องมือมองวิวเหรอลูก แดดดี้บอกน้องชอบทรายใช่ไหมไม่เอาแล้วเหรอไม่เอาเหรออ่ะโอเค ฮึบ ไม่เอาเหรอ
Ready? One, two, three, go!
นั่งซะเอียงเลย
อ่าแดดออกแล้ว
อุ้ย
กางให้สุด
อ่ะแม่
ทำไมอ่ะ
เอาเข้ามาในร่ม พาออกมาเล่น
ป่าต้องมากางข้างนี้
Princess Princess
เป็นการว่ายน้ำแนวใหม่
Princess
ป่ามาข้างนี้สิแดดมันอยู่ข้างนี้ เดินอ้อมหลังเลย
ไปเที่ยวไปเที่ยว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 เท่าทัวร์สระว่ายน้ำ
Stupid
งง
มองแม่มองแม่ใหญ่เลย
Okay, here comes
แม่น้องอยู่ไหน
น่าจะเห็นภาพ
เจ้าหญิง
ส่งภาพนี้ให้แกรมมาดู
เจ้าหญิงมากเลย
แกรมมา
พอแล้วพอแล้ว
อันนี้ก็อยู่ในร่มนะแต่แต่เข้าร่ม
ทั้งแว่นทั้งร่มทั้งชุดสีสัน
เอาปากเอาปากงับไว้
เรียบ
หนึ่งสองสามครับ
จัดแว่นเองด้วย
สองสามเอาแว่นออกขับออก โอเค
Oh, she's so happy. Look at you so happy.
Yeah good เห็นไหมขาเขาจะเตะได้โดยอัตโนมัติเลย
ใช่
เหมือนตอนนี้เขาอยู่ในท้องแม่เขาจะ
แต่แปลเก้าอี้น้องมาสิ
เนอะ
ไม่
แว่นอาบแดด
I'm too sexy for my love.
Sexy for my arm, too sexy for my leg, too sexy. I'm too sexy for my head, too sexy for my arm.
I'm too sexy for my love.
Come on.
Support the back and support the arms.
มามา มามามาน้ำลาย
See that?
น้ำลายหกลูก น้ำจิ้มย้อยเลยอ่ะ เก่งเก่ง โอ้ชอบชอบชอบ
อะไร
ชอบมาก
ออกเสียงแล้วใช่ไหมพี่
ออกเสียง
โอ้โห ดีดขาแบบ เลย
จะไม่เอาหมวกว่ะ รำคาญหมวกซะงั้น
อ่า yeah แอลลี่คุยแล้ว คุยแล้ว คุยคุยคุย
ชอบมากกว่านั่งใช่ไหมลูก เออค้ำท้อง
ฮะ หาว
เอาไป กินนม
Okay. One, two, three. One, two, three. Mm. We gonna come back to Baba Beach every day. <laughs>
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ปราณเหรอ
ถ้ำไทรครับปราณสามร้อยยอดครับยอด
อ๋อ อ๋อ อันนี้เราถูกรถมาปล่อยที่สามร้อยยอดนะ ที่ปราณเลยนะ ก็กะว่าล้อเล็กๆนี่แหละพาเราไปไหนไปได้
เด็กมีความสุขแบบนอนกิ้งใน
ในทราย ไม่ต้องไปโรงเรียน สุขยิ่งกว่า
ไม่ครับ
วิวเนาะ
ขามีแรงเดินอย่างนี้อยู่แสดงว่ามาราธอนยังได้อยู่สักอีกหนึ่ง
รถมีอาการยังไงบ้างครับป๋า
อืม รู้สึกเหมือนแบนไหมมาส่องดูไหม
ก็เหมือนนิดๆนะป๋านะ
ว่าตอนเราเลี้ยวเรารู้สึกแบบ
มันไม่ smooth ใช่ไหมครับ
slow leak หรือคิดว่าอันนั้น
ไอ้ที่เข้าจังหวะเมื่อกี้ใช่ไหมที่กิ่งไม้เข้าอ่ะป๋าจำได้ไหม
อ๋อ maybe
เออเป็นมีมีมีส่วน
กิ่งไม้ อาจจะได้จบ <laughs>
จบที่ร้านกาแฟ ยังไงดีป๋า
เอ่อถ้าจบที่นี่ก็ได้สับปะรดปั่นริมทะเล perfect อืม ไป ยางแตกยางซึม
อีกแล้วเหรอป๋าขับคันเขียวคันเขียวก็แตกป๋าขับคันบรอนคันคันก็แตก
อันนี้ด้านหลังอันนี้ไม่ใช่ด้านหน้าเนาะ
รู้ไหมมันกำลังบอกอะไร
ขี่เก่งเกินไปเหรอ
ป๋าหนักเกินไปและป๋าไม่ยอมมองถนนนึกอยากจะเข้าดงตรงไหนก็เข้า
เออ
ต้องล้มเหมือนไอ้นี่
ล้มเป็นไง อันนี้เอกลักษณ์อะไรแบบ
จุดจบที่เราคิดไว้ว่าเราจะมาจบตรงนี้ในการปั่นทั้งหมด สามสิบ โล อันนี้เป็นเอกลักษณ์ที่มาปราณจะต้องเจอต้นตาลสามต้นแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นแบบแนว
Yeah
signature ต้อง check in กันนิดนึงนะคะ ช่วงนี้อาจจะดูเงียบๆนิดนึงก็ลอง Google ดูก็ได้ถ้าอยากปั่นแบบเราอะต้องแต๊กต้องแต๊กมาก็หรืออยากจะปั่นใกล้กว่านั้นก็เอารถมาลงแต่ของเราออกจากถ้ำไง
ใช่ ไม่ยากเลยนะ มันแบนมันแบนมันมีแค่เนินอันเดียวแหละ
ใช่ สองเนิน
ตรงนั้นจำไม่ได้เลย เพราะว่าไอ้ยางผมแตกอะ
<laughs>
เออ แล้วของพี่แหม่มเกิดอะไรขึ้น
คว่ำสิคะ คว่ำเลยค่ะ เราจะเลี้ยวเข้ามาริมทะเลแบบนี้ใช่ไหมก็นึกว่าแบบทางมันง่ายๆไงสรุปก็คือ เจอทราย พอ ทรายเสร็จล้อมันจมลงไปเลยไงคว่ำคึบเลยโชคดีที่ล้มในทรายก็เลยเป็นแบบแนวนุ่มๆ
Too bad เสียดายเราไม่มีฟุตเนาะ
<laughs> ป้าต้องให้เขานั่งและให้เขา
มีทาง
มีไหม เพื่อที่จะเกาะเขาไว้แล้วก็เข็นเขาน่าจะชอบอยู่นะ
One two three
เออ
มองเห็น
ไม่อันนี้เป็นวิดีโอได้ แต่ไม่เป็นไรเข็นได้เขานั่งพิงไงไป นางชอบปากเคลื่อนไหวเลย
รถขี่ใหญ่ไป
เวอร์เห็นหรือยังเนี่ย
เห็นไปบ้านเวอร์มองมองมองไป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 ใช่ไหม ไปไกลๆไป ไปไป
นั่งได้สามคนเลยนะ
ใช่
เนี่ยเพนเน่เวอร์
ใช่
แอลลี่ มันมีตรงเนี้ย
แอลลี่ซูเปอร์สตาร์มากเลยวันนี้ swim ไอ้รถเข็น playpen เขาชอบมองป้ายนะ นี่ action
ได้แล้วมาได้แล้ว
เอาน้องลงลูกเอาน้องลงน้องปียกปีเป็นค้างคาวเลย
น้องก็เก่ง
แอลลี่เก่งเป็นค้างคาวแม่ไก่เลยลูก Mission complete ไหมคะป๋า
เรา wrap up first trip with Ally to the beach
เออ
ความจริงมันดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลย
ไม่เคยรู้ไม่มีประสบการณ์ในชีวิตเลยว่าการเอา baby ลงน้ำเนี่ยมันต้องมีคนเชียร์ไหม entertain เด็กขนาดไหนเราก็โกยมาทั้งหมู่บ้านเลยสรุปคือ baby งงมากแต่บางครั้งเนี่ยเวลาเขาอยู่กับ daddy คนเดียวอ่ะเขาก็สนุกนะเขาก็มีแบบตีคงตีขา
You see, when she's swimming alone with me, she's swimming is relax
ชีสนุก
สนุกไม่เชียร์
แต่ขอบอกก่อนนะว่าชุดที่เอามายังใส่ไม่หมดเลย
My baby shark, my baby shark outfit.
โอ้โหยังมีชุดเสือดาวยังมีชุดนางเงือกอยากอยู่อีกสักเดือนหนึ่งอ่ะเพื่อที่ลูกจะได้แบบใส่ชุดได้ครบอ่ะ
ชุด baby shark อยู่แบบ baby เลย
baby baby shark อันนี้ daddy เขาไปแอบซื้อมาแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเรามาเนี่ย daddy กับ mommy ก็ไม่ได้มาศูนย์เปล่านะแก๊งจักรยานของเราก็ออกทริปหนึ่งวันออกจากถ้ำไซป่าออกมาคือสามร้อยยอดเนาะเราต้องไปจบที่ต้นมะพร้าวสามต้นให้ได้ที่ปากน้ำปราณสรุปคือ
อ่า
complete
complete complete ที่ยางแตก
<laughs> แต่สุดท้ายก็ถือว่าสนุกสนุกมากแล้ววันนี้เราเรากำลังจะกลับแต่
แต่สนุกสนุก
baby ยังไม่อยากกลับยังนอนอยู่เลยอะเดี๋ยวพอตื่นจากบรรทมเสร็จนะฉันจะช้อนขึ้นรถตู้แล้วก็กลับเข้ากรุงเทพเลยเดี๋ยวขากลับไม่ต้องลุ้นเพราะว่าขามาไม่ร้องไห้แล้วขากลับก็ไม่ต้องลุ้นมากไม่ตื่นเต้นมากใช่แต่อย่าลืมนะทุกครั้งถ้าอยากรู้เรื่องเราสองคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไปเลย อืมอืม กด subscribe ด้วยช่อง YouTube MamBob ที
ใช่
วี
ค่ะ
To the next trip MamBob and Ally, let's go.
<laughs>